สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เจอกันกับผม9 Channel อีกเช่นเคยครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Plug Head กันนะครับผมเป็นภารกิจที่เพื่อนเราต้องใช้เอาหัวไปเสียบปลั๊กให้ได้ครับเสียบไม่ได้หัวก็มงอยู่งั้นละครับท่านผู้ชมเสียบครับนั่นแหละเสียบแล้วเหวี่ยงตัวเข้าเส้นชัยไปเลยครับเพื่อนฝูง ต่อกันเลยครับด่านที่2มีดาวให้เก็บแถมมีคู่แข่งตามมาติดๆอีก2คนเสียบได้ไหมเสียบได้นำหน้าไปแล้วครับเพื่อนฝูงระวังฟันเฟืองที่เป็นกับดักด้วยนะครับเสียบพุ่งทะยานพร้อมสายลุงเข้าสู่เส้นชัยกันไปแล้วครับท่านผู้ชม ต่อเลยครับสำหรับว่าเกมนี้เป็นเกมที่ง่ายมากหัวเสียบอย่างเดียวกดเสียบอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอย่างอื่นวิ่งแล้วก็หลบกับดักสิ่งกีดขวางเสียบอย่างเดียวเสียบไม่โดนก็หัวโนอย่างเดียวละครับท่านผู้ชมวิ่งแล้วเสียบวิ่งแล้วเสียบก็แค่นี้ง่ายๆครับเกมนี้ง่ายแต่สนุกมากนะครับ ต่อเลยครับเหมือนเดิมดูที่จะเจออุปสรรคอะไรกันโอ้โหเสียบแล้วมีล้อให้วิ่งเก็บเพชรอีกต่างหากโอ้โหด่านนี้มีเพชรให้เก็บเยอะนะครับท่านผู้ชมเอ้าเจอฟันเฟืองได้ยังไงกันนี่เสียบไหมไม่เสียบเสียบได้ก็วิ่งต่อไปชนะอีกตามระเบียบครับท่านผู้ชม ต่อกันเลยครับด่านที่เท่าไหร่เนาะ ไวแท้เนาะ เอ้าด่านที่เท่าไหร่ดูกันนะเองกันแล้วกันครับ ระวังตะบองนะครับ ตะบองฟาดตูดจนได้อุ้ยเสียบไหมไม่เสียบตกลงข้างล่างล้อโอ้โห ดีนะฟุกเสียบได้คู่แข่งตามมา คู่แข่งตามมาไม่ทันเราก็เก็บเพชรขึ้นจุดสุดยอดตามระเบียบครับท่านผู้ชม เสียบแล้วก็เสียบเก็บดาวแถมมีค้อนเป็นกับดักอีกต่างหากอย่างนี้เราจะรอดจากค้อนไหมเนาะรอดอยู่แล้วมีล้อให้วิ่งด้วย พุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่าหยุดนะคะเพื่อนฝูงระวังค้อนให้ดีระวังค้อนมันทุบมันทุบโอ้ยหลบให้ดีไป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 นั่น